ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1ได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนวัดนานอนเข้ารับทุนโครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอาหารกลางวัน และภาวะโภชนาการให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดนานอน เพื่อนำไปพัฒนาเรื่องอาหารกลางวัน โดยมีการออกแบบให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงไข่ไข่ การเลี้ยงหมู การเพาะเห็ด โดยผ่านกระบวนการโครงงานคุณธรรม มีกระบวนการผ่านโครงงานคุณธรรมดังนี้ 1. การตระหนักเรียนรู้และพิจารณาเลือกหัวเรื่องหรือประเด็นปัญหา ขั้นตอนนี้ทางโรงเรียนวัดนานอนถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญ โดยทางโรงเรียนวัดนานอนได้ดำเนินการวางแผนอาศัยครูประจำชั้นมากระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักเรียนรู้ในเรื่องภาวะโภชนาการ และนำผลผลิตมาพัฒนาเป็นโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนวัดนานอน 2. การรวบรวมประมวลข้อมูลและองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง ทางโรงเรียนวัดนานอนได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการนำผลผลิต อะไรที่จะมาใช้ในโครงการอาหารกลางวัน จึงได้คัดเลือกเป็นกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมการเพาะเห็ด 2. กิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ 3. กิจกรรมการเลี้ยงไข่ไข่ 4. กิจกรรมการเลี้ยงหมู 3. การร่างและวางแผน เมื่อทางโรงเรียนวัดนานอนได้ดำเนินการตัดสินใจเลือกกิจกรรมสำหรับให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติแล้ว ทางผู้บริหารครูผู้รับผิดชอบ นักเรียนได้ลงมือร่างกิจกรรมวางแผนว่าจะทำอย่างไร เพื่อเสนอต่อผู้บริหารและผู้รับผิดชอบต่อไป 4. การดำเนินการ ทางโรงเรียนวัดนานอนขอขอบพระคุณสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ธนาคารออมสิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1ที่ได้มอบโครงการดีๆให้กับทางโรงเรียนวัดนานอน เพื่อให้ทางโรงเรียนได้มีโครงการอาหารกลางวัน และส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการคิด วิเคราะห์ ค้นหาสาเหตุ และแนวทางการแก้ปัญหา ขอบพระคุณค่ะ